สวัสดีครับ กินข้าว วันนี้มีเมนูมาแนะนำ อยากบอกว่า เป็นอีกเมนูหนึ่ง ที่อร่อยไม่แพ้เมนูอื่นๆ ของมีอีกแล้ว นี่ พะโล้ ขาหมู แต่ไม่ใช่ขาหมูหรอก เป็นหมู เป็นหมูชิ้นนี่แหละ ช่ำๆ เดี๋ยวชิมก่อน เขาบอกว่า ถ้าไม่เค็ม นำ ไม่ใช่กับข้าวมี ลองดู อืม มันเป็นพะโล้ที่แบบ ไม่ใช่พะโล้ตลาดนะ คือพะโล้ตลาดมันจะหวานนำ แต่พะโล้บ้านนี้คือพะโล้ที่ เค็มนำ หวานตาม โอเค รู้เรื่อง ขออนุญาตกินก่อน อร่อย